อวัยวะหัวใจของเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ
หน้าที่ฟอก
ฟอกอะไรคะ
ฟอกเลือด
ฟอกเลือด เลือดของเรามีเส้นเลือดมีกี่สีคะ
สองสี
สีอะไรกับสีอะไรคะ
สีดำกับสีแดง
สีดำกับสีแดง สีอะไรเป็นสีที่ดีคะ สีอะไรคะ
นี่
สีอะไรอ่ะ
สีสีนี้
สีอะไรอ่ะอะ
สีแดง
สีแดงเป็นสีที่ดี แล้วสีอะไรเป็นสีไม่ดี
สีสีดำ
สีดำ สีดำเนี่ย ถ้าไม่ดีแล้วมันจะต้องทำยังไงคะ มัน
พ่อ
มันจะต้องไปฟอกใช่ไหมคะ ไปฟอกที่ไหนนะลืม
ไปไปกับฝั่งพ่อแม่
อ๋อ ไปกับพ่อแม่เข้าไปในบ้านใช่ไหมคะ บ้านคืออะไรคะ
อัน
บ้านคือหัวใจ
บ้านคือหัวใจ
ใช่ เข้าไปฟอกในหัวใจใช่ไหม เสร็จแล้วก็ออกมา
ก็ไปฟังบ้านแม่ใช่ไหม
ใช่ ไปฟังพ่อแม่ในบ้านใช่ไหม ก็ไปฟอก แล้วก็ออกมาเป็นเลือดอะไร เลือดดีเป็นสี
ไปเรียกกินน้ำเนี่ย
แดง โอเค โอเค
แล้วคุณย่าเว
อ่า ทีนี้สีแดงก็ออกมาใช่ไหม แล้วเม็ดเลือดเรามีกี่สีคะ
สำเร็จ
สองสีค่ะนี่มีสีอะไรกับสีอะไรคะ
สีสีส้ม
ไม่ เม็ดเลือดไม่ใช่เส้นเลือด เม็ดเลือดมีสีอะไร ฮะ เม็ดเลือดมีสีอะไรกับสีอะไร
สีสีแดงกับสีขาว
อ่า สีแดงกับสีขาว
สีขาว
ถ้าเม็ดเลือดแดงจะมีหน้าที่ทำอะไรคะ
อืมทำรายการ
เราซ่อมแซมร่างกายใช่ไหม สีขาวจะทำอะไรคะ
ทำทำเขียนลง
อืม ทำอะไรกับเชื้อโรค
อืมช่วย
สู้กับเชื้อโรคใช่ไหม
อืม
สีขาวต่อทำไงทำไงเจอเชื้อโรคมาสีขาวทำไง โอ้ อันนี้หัวคุณแม่ไม่ใช่เชื้อโรค
<laughs> อย่างนี้เลย
<laughs> หรอ ถ้าสีแดงจะซ่อมแซมร่างกายโดยการที่ทำไมคะ
ได้กันอย่างเงี้ย
ไปเติมออกซิเจนให้กับเนื้อเยื่อใช่ไหม
แบบเอาน้ำมาใช่ไหม
ใช่ เอาออกซิเจนเหมือนเป็นน้ำใช่ไหม เอาไปเติมให้กับเนื้อเยื่อใช่ไหม
ที่เป็นเลือดเลือด
ถูกต้อง
เอา เลือดน้ำไป
อืม แต่ว่าสีขาวอ่ะมันเก่งใช่ไหม มันสู้กับเชื้อโรคใช่ไหม แต่เราต้องมีทั้งแดงทั้งขาวหรือเปล่า
ทัน แล้ว ทำไมทำไมบางทีขาวก็ไม่ไหวอะ
ขาวก็ไม่ไหวหรอ เพราะว่าบางทีคนเรามีเม็ดเลือดขาวต่ำเกินไปใช่ไหม ก็จะทำให้ภูมิต้านทานต่ำ เพราะว่าสู้กับเชื้อโรคไม่ไหวใช่ไหม มีน้อยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องมีเวเรียกหาอะไรด้วย
ใช่ ต้องมีเยอะๆใช่ไหม อ่ะทีนี้เรามาสรุปให้เพื่อนๆฟังก่อน
<laughs> มี ทุกบ้านเลย
ใช่ทุกบ้านเลย <laughs> มาสรุปให้บ้านเพื่อนๆฟัง
<laughs>
หัวใจคือบ้านใช่ไหม อืม แล้วบ้านทำหน้าที่อะไรคะ
บ้านนะที่ เป็นของพ่อแม่
อ๋อ เป็นพ่อแม่ฟอกอะไร
ฟอกอากาศ
ฟอกเลือด <laughs> ลืมอีกแล้วเหรอ
เหมือนเรื่องอากาศอะ
เออ เหมือนฟอกอากาศแล้วมันเครื่องเสี่ยวมี่ที่บ้านหรือเปล่า <laughs> แล้ว
ยังอัดอยู่ไม่อัดเนี่ย
แล้ว อ่า เส้นเลือดเหรอคะ มีกี่สี
โอเค
สองสี โอเค แล้วเกล็ดเลือดมีกี่สี
ฮะ
เกล็ดเลือด
เก็บเรื่องใช่ไหม
มี เออ เม็ดเลือด คุณไม่พูดผิด
เห็นเรื่อง
เม็ดเลือด มีกี่สี
ไม่
<laughs> งงไปหมดแล้วนะเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ย
ตอบตอบไปแล้วตอบไป
จบไปแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ
คุณแม่สอนหนูไปอะค่ะ ว่าอวัยวะที่ใช้ฟอกเลือดคืออะไรคะ
คือหัวใจ
คือหัวใจ มันมีความผิดพลาดนิดนึงในการสอน น้องเมติต้องจำใหม่นะ อวัยวะในการฟอกเลือดคือปอดค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่าอ่ะอวัยวะที่เอาทำหน้าที่ฟอกเลือดคืออะไรคะ
คือบอก
คือปอด แล้วอะไรที่สูบฉีดเลือดคะ
หัวใจ
ถูกต้อ
ทำไมหัวใจไม่ฟอกเลือด
ง คุณแม่สอนผิดค่ะ คุณแม่ขอโทษนะคะ โอเคไหม ฟอกเลือดจริงๆคือปอด โอเคไหมคะ อ่ะ เข้าใจไหมคะ
แต่ฟอกเลือดปลอมๆคืออะไร
เว้ย ฟอกเลือดปลอมๆเหรอ แฟบ
ไม่ใช่หัวใจ
เออหัวใจปลอมๆใช่ไหม
หัวใจก็คือปั๊มแหละลูกปั๊มลมรู้จักไหม
หัวใจคือไว้สูบฉีดเลือดโอเคไหม
อืม
แต่ว่าที่ฟอกเลือดจริงๆคือ
ปอด
เก่งมา
อืม
ก เก่งมากค่ะ ตัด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 บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
ไอไปไปเอ็นไปไปจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
น้องไม่จะไปไหนล่ะคะ สวัสดี บ๊ายบาย
คุณพ่อกำลังจะขยับรถอยู่เลย
อืม โอเค โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ไม่ที่จะไปเล่นน้ำนะคะ
ไม่ ตุ๊ดตูดตูดแล้วตุ๊ดตูด